สวัสดีครับ เราพบกับพี่เอฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้รับโอกาสพิเศษนะครับ กับงานมหกรรมมอเตอร์โชว์นะครับ ปี 2022 นะครับ วันนี้ มีโอกาสได้มานะครับ ในงานรอบของสื่อมวลชนนะครับ วันที่ 22 มีนานะฮะอยู่ที่นะครับเมืองทองธานีนะครับ กับงานนะฮะมอเตอร์โชว์นะครับปี 2022 นะครับ ปีนี้นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆหลายคันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ ว่ามีคันไหนบ้างครับมาเลยครับ คันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของงานเลยนะครับ คันนี้จะมีแต่งนะฮะสายเตี้ยอยู่คันเดียวนะครับ กับรุ่นนะครับ Cab Z นะครับ Cab Z เตี้ยนะครับ คันนี้ก็นำมาตกแต่งเป็นรถ safety car นะครับ ใช้สำหรับนำขบวนการแข่งขันนะครับ ISUZU 1.9 One Make Race นะครับ เน้นสวยงามครับ ปีนี้นะครับสปอนเซอร์นะฮะ จากอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อหนึ่งครับ นี่ฮะฝากระโปรงนะฮะของอาคณะ สวยครับ ลายผ้านี่ชนิดที่ว่าเงาตาแตกเลยครับ นี่ครับ เรียกว่าถ้าผ้าลายอย่างนี้นะครับทำออกมาขายเนี่ยผมว่าขายดีแน่นอนครับ ลายผ้าเนี่ยโอ้โหนะฮะถ้าเล่นกับแสงไฟนี่ค่อนข้างเงาวิ้งวิ้งเลยครับ หล่อครับ ชุดไทเทก็มีฮะตัวนี้นะครับ ตกแต่งด้วยนะครับ ชุด Aero Plus รอบคันนะครับ สวยครับ นะฮะ นี่ ชุดไฟนะครับ เป็นรถ safety car ต้องมีไฟนะครับ มาดูล้อกันครับ มาถึงช่วงล่างกันบ้างนะครับ ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นของ Cosmic ครับ ขอบ 18 นะฮะ2 3 5 4 5 18 ครับ นี่ฮะตามด้วยเบรกของ Run Stop ครับนี่ Run Stop ชุดหนึ่งเป็นแสนนะครับ ล้อลาย Cosmic ก็จะเป็นลายพิเศษด้วยครับ สีเขียวๆเลยครับ แน่นอนครับ ของกระจกนะฮะกระจกก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับ สวยๆเลยครับเห็นไหมฮะ อาคณะครับ ชุด Aero Parts นะครับ ตกแต่งรอบคันครับ สวยงามคันนี้ บอกเลยว่าเป็นรถนำขบวน safety car ที่สวยเลยครับ ใคร สนใจนะครับ ก็สามารถมาชมได้ที่งานนะครับมอเตอร์โชว์นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มาล้อหลังกันบ้างครับ ล้อหลังก็จะเป็นของ Cosmic เหมือนกันครับ นี่ฮะ275นะครับ40 18นะครับยางเป็นของโตโยนะฮะ นี่แปลงชุดดิสหลังด้วยครับของ Run Stop นะฮะ ชุด Aero Parts สวยๆครับ นี่ฮะ นี่สปอยเลอร์หลังครับ ตัวนี้เอาไว้กดด้านท้ายนะครับ เวลาใช้ความเร็วสูงๆนะฮะ นี่ครับ ฝาท้ายนะครับ ก็เป็นของอาคณะเหมือนกันครับ ลายผ้าเนี่ยเงาวิ้งเลยครับ สวยครับ นะฮะ ชุด Aero Part ก็สวยนะครับ ชุด Aero Part นี่ก็คือไม่ใช่ชุดของ ตัว X Series นะครับ จะเป็นคนละชุดกันนะฮะ แบรนด์ของอาคณะ คาร์บอน ครับลายผ้าให้สวยๆครับ ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับพี่เอฟก็มางานนะฮะ1วันนะครับ เดี๋ยวมีอีกอันนึงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสปอยเลอร์ด้านบนครับอาคณะเหมือนกัน นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ หลังคาก็รมดำให้ด้วยฮะ สวยงามครับ นี่ ขับปุ๊บหล่อปั๊บเลยครับ ครับอันนี้พี่พามาดูก่อนหนึ่งคันนะครับ